สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องสุขุสุคนนะมื้อนี้สาวหนิงสิมาเก็บหากไม้เนาะ พบพ้อกันยามสายเนาะพี่น้อง ของวันอาทิตย์เนาะมื้อนี้สิมาเก็บหากไม้เนาะพี่น้องหมองที่รถดุดออกเมื่อวานนี่เด้อจ้า มันหากไม้เนาะเฮาดุดป่าเนาะ จ้างเพิ่นแปดพัน แปดพันกับห้าร้อยเนาะจ้างให้เพิ่นดุดตืมอีกน้อยหนึ่งกกจะลองคองนี่มันหกเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้อง ต้องเก็บออกเพราะว่ามันสิปง มันบ่ตายเนาะ ถมดินไว้นะมันบ่ตายเด้อพี่น้อง จ้าไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ แดดแดดจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเราเบิ่งไปนำกันเนาะ นี่มีแต่ อิหยังมาถือคนนี้ มีแต่หากไม้นี่เนาะ มีหากไม้แล้วก็มีหมักหินนี่ ก้อนหินได้พี่น้องโคโลคิเลนี่ ทางผู้ไอเจมกับพอเพิ่นเก็บไม้อยู่เนาะ มาเก็บออกเด้ หลายกระดอกกระเดียวก็ก็ก็เซเซ ส่งสิบกลงาอยู่พี่น้องเป็นดินทรายน่วมหุบๆอยู่ แดดพี่น้องเอ้ย มาแต่พาน้องเจมไปหาหมอแล้วก็เลย มาเก็บตอนสายเนาะมันก็เลยแดดไม่ได้เก็บแต่เช้า น้องเจมเป็นไอ พาไปหาหมอเมื่อเช้านี้ เมื่อคืนนี่ไอจนหักพว เห็นบ่น้องเจมมันเก็บกับพ่อเพิ่นอยู่พว นี่เป็นพลานหินเนาะพี่น้อง เสียดายอยู่พี่น้องเอ้ยเสียไปหลายเติบนี่ แต่หมักหินได้นี่ เวิงบักไง สองพ่อลูกเก็บไม้อยู่ทางนี้ ถ่ายเอาอ้ายแล้วนี่นะ สบายดีพี่น้องนะลูก สบายดีนะ <laughs> มื้อนี้ไอ้เจมเฮ็ดหยัง เก็บไม้เบ่ เก็บไม้กับไผกับพ่อจ้ะบ่ หนึ่งต้นไม้หนึ่งต้น สองต้นสามสี่ห้าหกต้นเนาะเพิ่นบ่ได้ออกให้ จากน้ำสิไปบ่บุนี่ น้ำตัวนี้ก็ไปทางนี้สิมาทางนี้ เอาสิได้เอาจกมาขวดน้ำแล้วนี่ มองสูงมองต่ำ ขวดจะน้ำหงนี่ละ นี่พี่น้องเก็บหักไม้ร่วมกันแบบนี้เนาะ ถ่ายเอาอ้ายบ่หลายกว่าบ่เออบักลาก็เก็บบ่ลูกเอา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  คนเก่งได้ลูกชายอีแม่นี้ซอยเฮ็ดเวียงเฮ็ดงานนี่ <laughs> เก็บโฮมไว้ได้อลูก โอ้คือแห้งแท้ระวังผ้าไหม้ล่มเด้อ เพิ่นเป็นไอก็เลยพาไปหาหมอบ่มีไข้บ่มีหวัดพี่น้องมีแต่ไออย่างเดียว กินดีโดไปกินน้ำหวานนั่นแล้วหลาย บ่ จ้าเป็นกองเป็นกองเนาะพี่น้อง หลายพี่น้องหลายโอ้แต่หากไม้ ของมันมีแต่ต้นไม้เนาะมันเป็นป่านี่ เรียกว่าเห็ดหัว โอ้ยถ่ายตะแลมกับอะไร <laughs> เอาถ่ายบักอายอีกนี่ เด้อพี่น้อง มาเก็บไม้ซอยไอ้เจมส์นะเด้อ เก็บไปเรื่อยก็คือสิแล้ว เมื่ออื่นว่าสิเอามาเห็ดหัวเนาะพี่น้องมันบ่มีหัวเด็กงัวสิเขามาเหยียบ <laughs> โอ้ของอ้ายหลายกว่าเนาะกองใหญ่วะ เพนละพี่น้องเก็บได้จะกองหนึ่งสองสามสี่ห้ากองเนาะ ผู้เดียวเก็บ ผู้เดียวสองคนไอเจ็บกับเขาห่ม ทั้งนั้นขี่เหยื่อเนาะพี่น้องเขาเจ้าดุดออกไปแคมพูเนาะ สาวนิงให้เขาเจ้าดุดออกไปแคมแคมพู ดุดด้วยเห็ดข่างอันเห็ดหัวเลยกันงัวเฮาก็สิมาแซมใส่หมองใดมันต่ำเนาะพี่น้อง จ้าล่องมันก็ได้ ล่องคักล่องบ่คักปานใดก็มี ก็ขอจบเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะหิวข้าวแล้วไปทำกับข้าวก่อนจะสิได้หยังเด้อกินเที่ยงเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อจ้า เก็บผักใหม่ก็ได้สามสี่กล่องแมลงพอจะมาเก็บต่อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหนิงบ้านนาเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องจ้า สิปลูกมันเนาะ จักสิได้เท่าไรแล้วสิได้จุบคาดูดอยู่บ่เด้บ๊ายบาย